ไปแล้วหัวหน้าจรวย แบกน้ำไปไหนอยู่ แบกน้ำไปไหนน่ะ เอาน้ำไปขึ้นรถเทรลเลอร์ครับ เจ้าคุณปู่นี่ขาดน้ำไม่ได้นะ อ่ะครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ อ่ะตอนนี้คุณปู่ของเรานี่ก็ได้ สตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องแล้วนะพี่น้องนะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหัวหน้าจรวยนี่จะเอาเจ้า พี ซี สองร้อยนี่อ่าไปลงงานที่ไหนครับ ตอนนี้ก็สายแล้วนะพี่น้องนะ เจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยครับหรือว่าเจ้าคุณปู่นี่เอง โอ้นางจังจอดหลายวันครับ ก็วันนี้ก็หัวหน้าจรวยยังไม่รู้นะครับหัวหน้าจรวยไม่บอกนะพี่น้องนะเขาบอกว่าอยากรู้ให้ตามไปดูนะครับ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูหัวหน้าจรวยกันนะพี่น้อง เพิ่งมาช่วยหัวหน้าจรวยนะ วันนี้ นี่ก็หัวหน้าจรวยสตาร์ทเจ้าเทรลเลอร์ปั่นลมไว้รอแล้วครับ วันนี้เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี อ่าจอดก่อนครับเอาเจ้าคุณปูออกงานก่อน เฮียบอกว่าเอาไปลองนะ เขาว่าอย่างนั้น หัวหน้าจรวยนี่ขับรถคันไหนนี่โหดทุกคันนะพี่น้อง ขอให้บอก รถทางบริษัทหัวหน้าจรวยนี่ ครอบครองไว้คนเดียวเลยนะ โอ้บันไดบันไดลูกพี่ถอยเลยบ่ว่าโหดแท้ มาดูวันนี้ก็มาดูหัวหน้าจรวยเอาเจ้าคุณปู่ขึ้นนะครับ เจ้า เทรลเลอร์ นี่ปั่นลมล้มหมดครับ ปั๊มลมแป๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็ เอาขาค้ำขาอะไรลงหมดแล้วครับ แล้วตอนนี้มาดูหัวหน้าจรวยเอา เจ้าคุณปู่ขึ้นกันตอนนี้หัวหน้าจรวยบอกว่า โดบกาแฟก่อนแป๊บ โอ้ วันนี้เจ้าคุณปู่ของเราได้ออกงานครับพี่เออระวังระวังเล็กลูกพี่ นี่เดินออกมานะครับ วันนี้หัวหน้าจร๊ยนี่ก็ขับเจ้าคุณปู่นะหรือว่า พี ซี สองร้อย ไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนครับเดี๋ยวลองติดตามหัวหน้าจร๊ยไป หัวหน้าจร๊ยนี่ไม่ยอมบอกนะครับว่าไปไหนนะ ถามว่าหัวหน้าจร๊ยวันนี้ไปทำงานที่ไหนไม่บอก เขาว่าอย่างนั้น เขาบอกอยากรู้ให้ตามไปดูครับ จัดไปเดี๋ยวเราจะตามไป อ่ะระวังบูมเจ้าแคทด้วยเด้อลูกพี่ เฮ้ยบันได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  บันไดบันได กึม นี่ครับดูหน่อยโอ้ โอ้สถานที่ครับแคบครับ ระวังเด้อลูกพี่ นี่เดินเลย ไม่สนใจแล้วหัวหน้าจร๊ยว่า โอ้เดินขึ้นเลยครับ โอ้บิดบิดบิด คำแล้วครับไม่ไหว สถานที่นี่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะ บิดครับบิดมาทางนี้ ขึ้นยากเหมือนกันนะครับ ขึ้นยากไหมหัวหน้าจร๊ยไม่น่าจะยากนะ หัวหน้าจร๊ยสักอย่าง ไปครับระวังด้วยนะเออ นี่คำขึ้นเลยครับ บันไดบันไดลูกพี่ วันนี้เราก็จะตามภารกิจของหัวหน้าจร๊ยนะวันนี้ เออ บาดเสียวบาดเสียว มีเสียวเล็กน้อยและเสียวปานกลาง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคุณปู่นี่อ่าไปวันนี้ไปทำงานที่ไหน ไปขุดสระหรือเปล่าหรือว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันครับหัวหน้าจร๊ยไม่บอกนะพี่น้อง หัวหน้าจร๊ยบอกถ้าอยากรู้ ก็ตามไปครับ ตามหัวหน้าจร๊ยไป โอเค เหยียบหลังรถเทรลเลอร์เรียบร้อย ร้อยอยู่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมเอาขานี้ขึ้นให้หัวหน้าจรวยก่อน โอเคเมื่อกี้ก็ไปเก็บขาพับให้หัวหน้าจรวยนะ เราต้องช่วยกันครับ หัวหน้าจรวยอยู่คนเดียว <laughs> นี่ก็เลยเก็บพับบันไดครับ เดี๋ยวเราจะตามหัวหน้าจรวยไป ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมตอนต่อไปครับ น่าจะไปเติมน้ำมันก่อนนะพี่น้องนะ โอ้โหดับแล้ว เช้ามานี่ก็ทำหม้อน้ำก่อนครับหม้อน้ำรั่ว เอากาวอะไรอุดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางครับไม่รู้ว่าไปที่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกัน เก็บพับบันไดครับ ขึ้น เริ่ม ไปออกเดินทาง ไปติดตามชมตอนต่อไปครับว่าไปไหนนะพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ็กซ์ ดัมซิ่งทำคลิปต่อไปนะครับได้มีกำลังใจหน่อยนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ